大家好สวัสดีค่ะเด็กทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราชื่ออิ๋วนะคะ ในวิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง สีสันสดใสค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีสันต่างๆนะคะว่าเราจะต้องพูดว่าอย่างไรบ้างค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็คือเรื่องสีค่ะ สีในภาษาจีนให้เด็กพูดว่า颜色颜色颜色ก็คือสีค่ะสำหรับสีนะคะ เราจะมีคำศัพท์แล้วตามด้วยคำว่าเซอร์ค่ะ เราไปดูสีแรกกันค่ะ สีแรกนะคะก็คือสีเหลืองค่ะ สีเหลืองในภาษาจีนให้เด็กๆพูดว่าหวงเซ่อหวงเซ่อหวงเซ่อก็คือสีเหลืองค่ะ ไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ สีต่อไปก็คือ สีชมพูค่ะ สีชมพูให้เด็กๆพูดว่า粉色粉色粉色ก็คือสีชมพูค่ะ และสีต่อไปก็คือ สีเขียวค่ะ สีเขียวในภาษาจีนให้เด็กพูดว่า绿色绿色绿色ก็คือสีเขียวค่ะ และสีต่อไปเนี่ยเด็กๆคิดว่าเป็นสีอะไรคะ ก็คือ สีส้มค่ะ สีส้มในภาษาจีนให้เด็กพูดว่าเฉิงเซ่อเฉิงเซ่อเฉิงเซ่อก็คือสีส้มค่ะ สีต่อไปก็คือ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าในภาษาจีนให้เราพูดว่าหลานเซ่อหลานเซ่อหลานเซ่อสีฟ้า สีต่อไปค่ะก็คือ สีม่วงค่ะ สีม่วงในภาษาจีนให้เราพูดว่าจื่อเซ่อจื่อเซ่อจื่อเซ่อก็คือสีม่วงค่ะ และวันอาทิตย์เนี่ยก็คือสีแดงนะคะ สีแดงในภาษาจีนให้เด็กพูดว่าหงเซ่อหงเซ่อหงเซ่อคือสีแดงค่ะ และสองสีสุดท้ายนะคะคือ สีขาวค่ะ สีขาวในภาษาจีนให้เด็กพูดว่า 白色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 ก็คือสีขาวค่ะ และสีสุดท้ายเนี่ยก็ตรงข้ามกับสีขาวนะคะก็คือสีดำค่ะ สีดำในภาษาจีนให้เด็กพูดว่า 黑色黑色黑色ก็คือสีดำค่ะ 黑色เนี่ยสีดำ แล้วเด็กๆเนี่ยชอบสีอะไรกันบ้างนะคะ เราซื้อเนี่ยชอบสีส้มค่ะ สีส้มก็คือเฉิงเซ่อ และเราซื้อก็ชอบสีขาวก็คือป๋ายเซ่อ เด็กๆลองคิดสิคะว่าตัวเองเนี่ยชอบสีอะไร แล้วสีที่ตัวเองชอบเนี่ยในทางภาษาจีนเนี่ยพูดว่าอย่างไร เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ ในสีที่ตัวเองชอบและทุกๆสีที่เราซื้อได้สอนไปค่ะ สำหรับวันนี้เราชื่อต้องลาไปก่อนนะคะ ใจเจียน สวัสดีค่ะ